ไปโดนเหรอ โดนโดนใส่พวกต้องอ้าปากก่อน ค่อยๆค่อยๆกำลังกำลังมาครับกำลังมา
คันนี้ไม่ได้คันนี้ไม่ได้ขายเบ็ดทิ้งขายเบ็ดทิ้งอ่ะ กดดันอ่ะกดดันเอาดิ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 หมดได้คำเดียวหมดได้คำเดียวคำเดียว
ทั้งคันครับขายหมดครับตอนนี้
เอาให้เอาเอากันเองหมื่นสอง
ถ้าถามถึงเรื่องความรักเธอเชื่อในรักหรือไม่
เรามาลุ้นกันครับ ตัวแรก อยู่ไม่อยู่ คันนี้ไม่ได้ปลาขึ้นมีขายเบ็ดทิ้งอ่ะ กดดันหนักอ่ะเอาดิ นี่รู้สึกจะวุ่นวายกันอยู่เลยครับผม อันนี้มันแลกมาด้วยการขายเบ็ดเป็นคันๆเลยนะครับผมเย็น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  มาแล้วมาแล้วครับผมเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้ว ใจเย็นนะเติ้ลใจเย็น อย่านะกระตุกอย่างนี้น่ากลัวจังเลยวะ ลงแล้วครับผม อืมโอ้โหสวิงครับ
โอ้โหมีเจ็ดมีแปด
มาครับผม